ต้นมะขาม ชื่อทางวิทยาศาสตร์ ทามารินดัส อินดิคา ชื่อวงศ์ เลกูมิโนซี ชื่อสามัญ ทามาริน ชื่อพื้นเมือง มะขาม ถิ่นกำเนิด เป็นพืชพันธุ์ไม้เมืองของทวีปแอฟริกา แถบประเทศซูดาน การกระจายในประเทศไทย ภาคเหนือ อำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ และบางจังหวัดของภาคกลาง เวลาออกดอก 1 ปี มะขามจะออกดอก และบานประมาณ 5-10 ชุด ระยะเวลาไม่เกิน 2 เดือน การใช้ประโยชน์ เป็นสรรพคุณทางยา เช่น เป็นยาระบาย ขับพยาธิไส้เดือน ขับเสมหะ และมีคุณค่าทางโภชนาการ ยอดอ่อนและฝักอ่อนมีวิตามินเอมาก มะขามเปียกรสเปรี้ยว ทำให้ชุ่มคอ ลดความร้อนของร่างกายได้ดี และอุดมด้วยกรดอินทรีย์ มีคุณสมบัติชะล้างความสกปรกของรูขุมขน คราบไขมันบนผิวหนังได้ดีมาก และเนื้อไม้ปลูกเป็นไม้ประดับ และให้ร่มเงา ทำเป็นเครื่องการเกษตร ลำต้น ลำต้นเหนือดินตั้งตรงเองได้ เปลือกลำต้นขรุขระสีน้ำตาล ชนิดของใบ ใบประกอบแบบขนนกปลาย สีเขียวอ่อน ขนาดใบ กว้าง 4 เซนติเมตร ยาว 25 เซนติเมตร ลักษณะพิเศษของใบเป็นใบย่อย รูปขอบขนาน ปลายใบและโคนใบมน มีสีเขียว การเรียงตัวของใบบนกิ่ง คือสลับระนาบเดียว รูปร่างแบบใบ เป็นรูปขอบขนาน ปลายใบมีลักษณะมน โคนใบมีลักษณะเบี้ยว ขอบใบเรียบ ดอก ช่อ ช่อกระจะ ผลเป็นผลเดี่ยว และนี่นะคะ ก็คือสรรพคุณและลักษณะของต้นมะขาม ซึ่งต้นมะขามนั้นมีประโยชน์มากมายให้เราได้รู้กันนะคะ ขอบคุณค่ะ